สวัสดีครับ สี่ร้อยสิบเอ็ด วันสงครามยูเครน ดูเหมือนว่าพอรัสเซียรู้ความลับของยูเครนจากเอกสารหลุดแล้ว รัสเซียจะคึกคักนี่เป็นพิเศษ มีความเคลื่อนไหวนี้มากมายนะครับ รัสเซียวิเคราะห์ว่ายูเครนเนี่ยยังไม่พร้อมตีโต้ในระยะเวลาอันใกล้นี้แน่ เพราะว่ายังฝึกทหารไม่เสร็จ อาวุธก็ยังไม่ได้ส่งมา รวมถึงรัสเซียรู้ความสูญเสียของยูเครนที่สำคัญนะครับ น่าจะรู้พิกัดของระบบป้องกันทางอากาศของยูเครน โดยเฉพาะข้อมูลที่ว่ากรุงเคียฟมีการป้องกันที่ไม่ดีมากนัก อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าข้อมูลที่รัสเซียได้ไปมีประโยชน์มากนะครับ สถานการณ์วันที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด ของสงครามนี้เป็นอย่างไรบ้าง รัสเซียเปิดฉากโจมตีทางอากาศ สี่สิบ ครั้งในซาปอริเซีย และก็ในเคอร์ซอนนะครับ รัสเซียก็ใช้เครื่องบินโจมตีชุมชนนี้ไปสองแห่ง เราจะเห็นว่ารัสเซียใช้เครื่องบินได้มากขึ้น อาจจะมาจากรู้ข้อมูลระบบป้องกันของยูเครนแล้ว จึงกล้าใช้เครื่องบินได้มากขึ้น เรื่องต่อมานะครับ ทหาร Wagner สูญเสียอย่างหนักในบาร์กมุต หลังจากที่แอบไปปักธงตอนกลางคืน ก็เพื่อโชว์ว่ายึดบาร์กมุตนี้ได้แล้ว แต่ว่ายังยึดไม่ได้นะครับ กลับต้องสูญเสียอย่างหนัก มีข่าวว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยต้องส่งกำลังนี้เข้ามาช่วย ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าทางยูเครนนี้หรือเปล่า ปัจจุบันมีการต่อสู้หนักอยู่สองเมือง ก็คือบาร์กมุตกับเอฟเยฟกานะครับ ส่วนเรื่องข่าวรั่วเอกสารหลุดเนี่ย เจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกาสงสัยว่าอาจจะเป็นคนของสหรัฐอเมริกาเองที่ทำหลุดนะครับ ส่วนข้อมูลจากทางรัสเซียบอกว่ารัสเซียได้ทำลายปืนใหญ่ของยูเครนไป เก้าสิบแปด กระบอก ระบบป้องกันของรัสเซียได้สกัดจรวดจากทางยูเครนไป สิบ ลูก ทำลายโดรนของยูเครนไป สิบสี่ ลำ เป็นผลงานของรัสเซียในวันที่ เก้า เมษายนนะครับ ถ้าเราพิจารณาแล้วการต่อสู้นี้ลดลงจากเดิม อาจจะเป็นเพราะว่าต่างคนต่างชะลอการบุก จะมีการปะทะหนักในบางพื้นที่ ยูเครนนี้รอโต้กลับครั้งใหญ่อยู่นะครับ ส่วนรัสเซียรอตั้งรับอยู่เหมือนกัน ต่างคนต่างรักษากำลังมากขึ้น สงครามผ่านมาปีกว่าๆนะครับ สูญเสียมากมายทั้งสองฝั่ง โดยเฉพาะกับรัสเซียเสียเกินคาด และที่บอกว่าเศรษฐกิจของรัสเซียดีตอนนี้ประชาชนของรัสเซียเริ่มเข้าแถวถอนเงินกันแล้ว และค่าเงินรูเบิลนี่ร่วงอย่างหนักนะครับ ความหวังที่รัสเซียจะมาเป็นผู้นำโลก เงินรูเบิลจะเป็นเงินสกุลหลักก็ยังห่างไกลจากความเป็นจริงนี้อยู่เยอะ เพราะเอาเข้าจริงแล้วนะครับ รัสเซียก็เจ็บหนัก คนที่บอกว่ารัสเซียไม่เจ็บเลย ส่วนมากแล้วเป็นคนไทยนะครับ กลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขประจำวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับ รัสเซียเสียทหารไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นาย ก็เพิ่มขึ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบ นายจากเมื่อวันก่อนนะครับ ต่อมานี่เป็นรถถังแล้วครับ สามพันหกร้อยสามสิบหก วันนี้เท่าเดิมไม่เสียเพิ่ม รถยานเกราะ เจ็ดพันยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้น สี่ ปืนใหญ่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เพิ่มขึ้น สิบสาม จรวดหลายลำกล้อง ห้าร้อยสามสิบสาม อันนี้เท่าเดิม ระบบป้องกัน สองร้อยแปดสิบสอง เท่าเดิม เครื่องบิน สามร้อยเจ็ด เท่าเดิม ลำที่โดนยูเครนจัดการได้เมื่อวานก็คือ su ยี่สิบห้า นะครับ เฮลิคอปเตอร์ สองร้อยเก้าสิบสอง เท่าเดิม โดรน สองพันสามร้อยสิบสอง อันนี้เพิ่มขึ้น สิบสี่ ขีปนาวุธร่อน เก้าร้อยสิบเอ็ด เท่าเดิม เรือรบ สิบแปด เท่าเดิม พาหนะทางการทหาร ห้าพันหกร้อยสอง อันนี้เพิ่มขึ้น สาม นะครับ แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ สามร้อยเก้า เพิ่มขึ้น ห้า เอาจริงตัวเลขจากทางยูเครนใกล้เคียงกับตัวเลขจากสหรัฐอเมริกา ส่วนตัวเลขจากทางรัสเซียเกินธรรมชาติไปนะครับ รบกันมาปีกว่าๆเนี่ยรัสเซียบอกเสียทหารไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นาย ส่วนยูเครนนี่เสียไป เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นาย ตัวเลขมันแปลกๆนะครับ ยังไม่นับที่รัสเซียรายงานตัวเลขเครื่องบินของยูเครนที่เสียไป สี่ร้อยหก ลำ เราก็รู้ว่ายูเครนมีเครื่องบินไม่ถึงขนาดนั้น รัสเซียมุ่งเอาชนะทางตัวเลข แต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงความเป็นจริง เอาจริงก็เป็นสำนักข่าวเอกชนของรัสเซียนี่รายงานนะครับ ส่วนกลาโหมของรัสเซียไม่รายงานตัวเลขชัด เพราะว่ามันเจ็บทุกกรณี จากสงครามสั่งสอนกลายเป็นสงครามต่อปากต่อคำ และดูเหมือนว่ารัสเซียจะเถียงไม่ออก ก็ได้แต่แถไปวันๆนะครับ ยึดบาร์กมุดได้เดือนละสามรอบ ยึดพื้นที่ของยูเครนนี้ได้ทุกวัน แต่ก็ไปไม่ถึงกรุงเคียฟนี่สักที สงครามผ่านมาปีกว่าๆนะครับ นีโอนาซีไม่เห็นมีสักตัว รบกันมา สี่ร้อยสิบเอ็ด วัน ยังไม่เห็นความเหนือชั้นยิ่งใหญ่ของมหาอำนาจเบอร์สองของโลกเลยนะครับ